เดี๋ยวก่อน เอาอีกสักนั่นหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ทางสวัสดีค่ะ นี่ทางขึ้นไป เข้าไปในตัวเมืองนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โฮเทลลี ตรงนี้คือเป็นอุโมงค์อยู่ข้างในนั่นนะคะ แล้วข้างบนเป็นร้านกาแฟ ตรงแบบเวลามีอะไรเขาแบบว่าเขาจะนั่นจะอยู่ในอุโมงค์ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่รถไฟค่ะ ไป รถไฟไปโกวาล่าค่ะ รถไฟจะมาจอดตรงนี้มาสุดสายทางสุดอยู่ตรงนี้นะคะ แต่สถานีเขาอยู่ข้างหน้านู่นสถานีอยู่ข้างหน้า แต่ตรงนี้ที่จอด ใครจะมาขึ้นตรงนี้ก็ได้ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ตอนนี้ยังใบไม้ยังไม่นั่นนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มแบบว่า รถเริ่มปัดเอาไอ้ก้อนกรวดออกอะจากถนน จะให้มันเกลี้ยงนะคะ เพราะว่าตอนหิมะตกเขาจะเอาก้อนกรวดมาโรย กรวดที่เขาบดอะ อันเนี้ยเขาบดจากเนี้ยก้อนหินใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาบด แล้วตอนนี้ก็ จะนั่น ค่อยๆไป เนี่ยตอนนั้นน่ะยายมาตรงนี้ มาตกปลาอยู่ตรงเนี้ย ตกปลาหิมะ ยายมาถ่ายคลิปอะมันไปยืนอยู่กลางนั่น นี่ค่ะ นี่ นะคะ เนี่ย เดี๋ยวยาย เห็นไหมคะ เห็นนก เนี่ยมันตอนนั้นยายขึ้นตรงไหนอ๋อยายขึ้นตรงนี้ยายขึ้นตรงนี้ ยายขึ้นตรงนี้นี่ค่ะ ยายขึ้นตรงนี้ นี่มันจะมีกระไดขึ้นตรงนี้ ยายขึ้นตรงนี้ที่เหลืองๆนี่นะคะ กระไดเหลืองๆนี่ยายขึ้นตรงนี้ ยายขึ้น แล้วก็นั่น นี่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกโมโปตอนนี้ยายไม่ได้ขี่โมโปแล้ว ก็เอาให้หลานไม่รู้ จะนั่นยังไง เดี๋ยวต้องหาจักรยานปั่น ออกกำลังกาย เนี่ยค่ะ น้ำแข็งละลาย เห็นไหมคะ น้ำแข็งละลาย นี่อันนี้น้ำแข็งนะคะ ที่ดำๆนี่น้ำแข็ง มันก็จะละลายมาได้ นี่ นกที่อยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะ เนี่ย ตอนนั้นอ่ะ เนี่ย ไปจอดตรงนั้นแหละ น้ำแข็งอ่ะไปจอดตรงนั้นแหละ โอ้ยคุณเธอไม่หนาวเหรอคะนั่นน่ะ เขาลอย ปลาจะขึ้น ปลาก็จะขึ้น นี่ค่ะ ที่น้ำแข็งละลายจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เมื่อวานยังเต็มหมดเลยเนี่ย ตรงนี้เต็มหมดเลย แต่ว่าตรงนู้นน่ะ ตรงที่มีของลงอยู่ตรงนู้นน่ะ เนี่ย ตรงโกดังตรงนู้นน่ะ มันจะมีเรือใหญ่มาไงคะ ใหญ่มากๆ เอาสินค้ามาลงนั่นน่ะ ยายไป เมื่อวานยายไปทำงาน ยายว่ายายจะ มาถ่ายก็ไม่ได้ถ่าย นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ไม่เหลือแล้วค่ะ วันนี้ก็ไม่เหลือแล้ว ไปแล้ว เนี่ย เห็นไหมคะ ก้อนน้ำแข็งนะคะ ก้อนน้ำแข็งค่ะ ก้อนน้ำแข็งมันจะละลาย ไปใกล้ไม่ได้นะคะ ลื่นไปบึ๊บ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 เขาจะเอาเรือขึ้นตรงนี้ อันนี้น้ำแข็งนะคะ เห็นไหมคะ โน่นโน่นเห็นไหมเห็นนกอยู่ตรงนู้นไหมคะ ยายก็ ถือไปเรื่อยเลย ถือไปเรื่อยเลยเหมือนกันดูสิคะ นี่ ตอนนั้นยายลงอยู่ตรงนู้นตรงสะพานอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น ยายลงอยู่ตรงนู้น ยายลงอยู่ตรงนู้น เดี๋ยว เนี่ยแล้วเดี๋ยวยายจะยื่นดู ลมจะพัดไหม นี่อยู่ตรงนู้น เดี๋ยว ลมจะพัดไหม โอ้ย <laughs> ไม่ได้ลมพัด ลมพัด โอ้ย เย็นเย็นเย็น อ้าวแว่นสายตาล่ะแว่นนั่นน่ะแว่นกันแดดล่ะ เดี๋ยวนะคะ ดูตรงนู้นไปก่อน ยายไม่ได้เอาขากล้องอันใหญ่มา ลื่นลงไปเด้อแม่ใหญ่ หาไม่เจอหาไม่เจอ หาไม่เจอ ยังหาไม่เจอยังหาแว่นไม่เจอ นี่ค่ะ ไม่ว่ากันเนาะ ผู้เฒ่า อยากได้เนี่ยเห็นไหมคะ โอ้ย นี่ เนี่ยอยากได้ภาพตรงนี้อยากได้ภาพตรงนี้ เดี๋ยวยายจะถ่ายรูปเดี๋ยวยายต้องใส่แว่นก่อน ตามองไม่เห็น เนี่ยยายชอบตรงนี้ยายชอบตรงนี้มากๆเลยเดี๋ยวยายนั่น เดี๋ยวยายจะให้เพื่อนมันถ่ายให้ ดูสิคะ ยายจะพยายามไปช้าๆช้าๆดูเพื่อนมันนั่งอยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะ เข้าไปใกล้เด้ ยายให้ดูรอบๆรอบๆเลยนะคะ ช้าๆอันนี้ ตรงนู้นคือแบบเรือสินค้าจะเข้ามาตรงนู้นนะคะ แล้วแต่ว่าสินค้าอะไรเนี่ยเมื่อวานมาส่งเห็นไหมคะที่เป็นถุงๆนะไม่รู้อะไร เยอะแยะเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวยาย จะนั่นให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยายนั่นให้ดู ยายให้ดู ลมแรงยายคิดว่าอะไรยายจะปล่อยฟางแล้วก็ยายก็จะยืน อยู่อย่างนี้ไงเดี๋ยวแว่นยายยังไม่ได้เอาออกมา รถนอนก็มาหนึ่งคันแล้วเห็นไหมคะ รถนอนมาจอดแล้วหนึ่งคัน เดี๋ยวก็งานฤดูร้อน นะคะ โอเคค่ะยายขอจับภาพตรงนี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าภาพ สวยงามสวัสดีค่ะ